ค่ะ
อ่า
กลับมาเยือนที่ถิ่นเก่า
อ่า เป็นไงบ้างงาน
ใช่
ไงบ้าง
จี เอ็ม ที วี อีกรอบหนึ่งหลายปีแล้วนะกว่าที่จะทำงาน
ใช่ค่ะ ประมาณ เก้า ปีได้ค่ะ
โอ้โหกับเก้าปีกับการ
ใช่ใช่
reunion กลับมาเป็นไงบ้าง
ก็ดีดีใจค่ะ ได้ได้กลับมาร่วมงานกับทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ค่ะ
อืม
ก็เขามีแบบติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พออ่านบทเราก็รู้สึกว่า เออ เรา ที่ท้าทายเราค่ะ ในในในนักแสดงอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เอออยากที่จะรับค่ะ
แล้วพอได้กลับมาทำงานจริงๆเรารู้สึกบรรยากาศกลับมาไหมคะอบอุ่นหรือว่ายังไงบ้างไหม
หรือเปลี่ยนไปหมดแล้ว
จริงๆอ่ะเอ่อ Enigma สองที่รับอะค่ะ ยังไม่ได้เริ่มทำแต่ว่าวันเนี้ยพอที่งานก็คือแบบเจอคนแบบ มากๆเลยค่ะ
ยังอยู่เหรอคุณนุ่นด้วย
ยังอยู่
ยัง
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ก็ก็เจอแบบใครๆหลายๆคนที่เจอตั้งแต่สมัยแบบอุบัติรักข้ามขอบฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
เราบอกว่าเลยนะ
ก็ ไหม
ก็ไหม
ก็ยังอยู่ใช่ค่ะ
เออ
ก็เป็นความรู้
แล้วทำไมถึงตัดสินอ่ะขอถามถึงเออ
เป็นนักแสดงอิสระ
อ่า
ค่ะ
อันนี้คือเป็นอิสระไม่ได้เซ็นอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอิสระแล้วค่ะ
อืม
จริงๆก็ตัดสินใจ ยากมากๆ แล้วก็ใช้เวลาตัดสินใจอยู่อยู่สักพักใหญ่ๆเหมือนกันค่ะ
อย่างตอนอย่างตอนที่คิดรู้สึกไงเพราะว่าละครเรื่องล่าสุดที่เพิ่งจบไปก็
อืม
เออคือประสบความสำเร็จ
พีคมากๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันคือ masterpiece ของเรา
มาก
อืม
เลย
โอ้ก็ก็ดีใจค่ะ คือจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าด้วยด้วยตัวสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็คือหมดไปตั้งแต่ก่อนที่มาตาลดาจะ on air แล้วใช่ค่ะ แต่ว่าก็ก็เหมือนเราได้มีการคุยกับผู้ใหญ่ไปตั้งแต่ก่อนช่วงนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่มากๆที่ที่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวเต้ยเองก็อยู่มาเก้าปีเนาะก็ก็รู้สึกว่าเออมันก็ถึงจุดหนึ่งที่รู้สึก
อืม
คุยคุยกับตัวเองเยอะเยอะมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็ก็ได้คำตอบว่าเออเราอยากที่จะลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ได้ร่วมงานที่กับทุกๆที่ที่ที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ แต่ว่าในในขณะที่เราทำงานอยู่กับช่องมาเก้าปีก็ก็ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้รับความรักแล้วก็ความอบอุ่นความเอ็นดูจากผู้ใหญ่ที่น่ารักมากๆมาโดยตลอดเลยค่ะ
มีการแบบว่า ดึง <laughs> มีการอะไรอย่างเงี้ย
เอออยากอยากจะให้อยู่ต่อเซ็นต่อเลย
ยื้อไหมคะผู้ใหญ่แบบเอออยากอยู่ต่อก่อนนะ
จริงๆก็มีมีคุยกันช่วงช่วงแรกๆค่ะ ช่วงตอนที่ที่มาตายังไม่ได้ on นั่นแหละค่ะ คุยคุยกันแล้ว แล้วก็ก็บอกผู้ใหญ่ไปเพราะว่าเอาจริงๆตอนเต้ยมีไปหนีหนีไปเที่ยวคนเดียวอยู่ช่วงหนึ่ง
อ่า
อันนั้นน่ะก็คือต้องบอกเลย
อ๋อที่ไปที่ไป
ไป
ว่า
ทะเล
คุยกับตัวเอง
ไปคุยกับตัวเองเรื่องนี้เลย
ไปไกลเลย
เออ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องขอโทษจริงๆ ไม่ได้อยากที่จะแบบมาพูดในงานนี้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยหนูอ่ะก็รอไง
อ่า
เออ
อ่า
รอพี่ถามไง
ครับ อ่า
พี่ก็รอหนูพร้อม
พร้อมอ่า
ตั้งแต่งานที่เซ็นทรัลเวิลด์
จริงค่ะ
เอออ่า
อ่ะ
ใช่
ใช่
เออ
จนมางานอีกอันหนึ่ง
ที่เจอบอกว่าขอ ขอคิดดูก่อน
ก่อน
จนเปิดซีรีส์อีกอันหนึ่ง
ใช่แล้วพี่ก็ถามหนูเรื่อง อ่ากล้ามเนื้ออักเสบบ้างแล้วอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบอ่ะไม่เห็นถามเลยอะไรเงี้ย
อา
ก็เลยกลายเป็นว่าต้องมาตอบในงานนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จริง ๆก็ก็ได้หมดสัญญาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
จริงๆตอนที่มาตาลดามันพีคมากๆตอน
ยังมี
ค่ะ
เออ
นั้นเต้ยมีคิดอยากจะเปลี่ยนใจหรืออะไรบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เขาเรียกว่าอะไรอะคะเหมือนก็ตัดสินใจแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออมี
แล้วก็คุยกับช่องจริง ๆ ก็ยังเป็นสัญญาใจเราสามารถที่จะร่วมงานกับช่องใช่ค่ะ
เออ กลับ กลับไปร่วมงานได้
คือร่วมงานได้กับกับทุกทุกคนเลยค่ะแล้วก็ตัวเต้ยเองก็ก็คือรักแล้วก็เคารพผู้ใหญ่ทางช่องอยู่แล้วค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่านึกถึงกันหรือว่ามีแบบเอ่อเรื่องอะไรที่ที่นึกถึงก็ยินดีมากๆเลย
แล้วตอนนั้นเขามียื่นข้อเสนออะไรอย่างเงี้ยเหมือนให้เรากลับมาคิดใหม่ไหมอะครับเต้ย
ตอนนั้นเต้ยน่าจะด้วยความที่เราตัดสินใจไปแล้วด้วย แล้วก็คุยกันแบบเต้ยก็ขอไปเวลาไปคิดอะไรของเออขอเวลาไปทบทวนอะไรจริงจังเขาก็คงเห็นว่าแบบ
เออไปทบทวน
เออเจ้าเจ้าคนนี้น่าจะตัดสินใจแล้วอะไร
แสดงว่ามีแสดงว่ามีเขวครั้งหนึ่งต่อพอเราได้รับข้อเสนอจากผู้ใหญ่มาแอบเขว
ปรึกษา
ไม่ไม่คือเหมือนเราคุยกันไปแล้วไปแล้วช่วงช่วงก่อนมาตาออนด้วยค่ะ แต่พอมาตาออนก็ไม่ได้มีคุยอะไรมากกว่านี้ค่ะ แต่ว่าตัวเต้ยเองก็จะมีคุยกับทางผู้ใหญ่อยู่ตลอด อย่างเช่น มางานนี้อะไรเงี้ยก็ก็มีการแจ้งให้ผู้ใหญ่รับทราบแล้ว
ปรึกษาเพื่อนในแก๊งไหมคะแบบว่าเออจะไปหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมเต้ยไม่กล้าไม่ค่อยได้ปรึกษาใครเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าอยากที่จะได้คำตอบจากตัวเองจริง
เออ
ๆ ว่าแบบเออเราเราอยากจะแบบไหนกันแน่อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วพอเพื่อนๆรู้เขายังไงก็ support กัน
เต้ยว่าเขายังไม่แน่ใจเลยมั้งใช่
จริงเหรอ
แสดงว่า
ค่ะ
<laughs> อันนี้ official เหรอ
แสดงว่าเพื่อนก็น่าจะรู้พร้อมๆกัน
บางคนยังไม่รู้
Hello <laughs> ค่ะก็คือมาบอกมาบอกตอนนี้เลย
เออ
อืม
อืมค่ะก็ตอนนี้ก็เป็นอิสระแล้ว
ค่ะ
อิสระ
ใช่เป็นนักแสดงอิสระค่ะจ้างได้นะคะ
เนื้อหอม
ตั้ง
แต่ก็มีงาน
ไหมจ๊ะ
ตั้งเออตั้งใจอยากจะเป็นอิสระแบบนี้ไปยาวๆหรือว่ายังไงครับเต้ยขา
รัวๆเลยนะ
อืมยังไม่รู้เลยเหมือนกันค่ะว่าในอนาคตยังไง
อืม
แต่ก็คือเต้ยก็คิดถึงหนังซีรีส์หรือว่าอะไรที่มันเหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำมาด้วย
อืม อืม
หรืออะไรที่มันเป็นแบบ cinematic ที่เราแบบชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็รอได้ได้ร่วมงานกับใครหลาย ๆ คนที่หลากหลายค่ะ
เนื้อหอมไหมจ๊ะ
อืม
อะไรนะ
เนื้อ
เนื้อหอมไหมคะ
จ๊ะ
หอมเนื้อ
แล้วมี
มีคน
ยังไม่มีใครรู้เลยจ้ะ
หอมอะ
<laughs> แสดงว่าอันนี้อันนี้อันแรกอย่าง
อ๋อตอนนี้ไม่ไม่มี
อันนี้ official วันนี้
เดียว
รู้หลังจากวันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ คือจริง ๆ แล้วอ่ะเอ่อโปรเจกต์นี้ก็เพิ่งตัดสินใจได้ไม่นานมากค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
จ้ะ
ก็หวังว่าหลังจากนี้จะเนื้อหอมค่ะ
เอ
เต้ยเราเราเรากับ
อ
อ
ผลงานกับช่องเก่าอะไรเงี้ยมีก็มีคุยไหมว่าแบบว่ามีวางไว้ไหมว่าจะเป็นตรงเป็นเต้ยมีอะไรเงี้ยมี
า
อ่า
มีไหมหรือว่า
ตอนนี้
ยังมีงานที่ค้างอยู่บ้างไหม?
เออ
เออเพราะนาง
ก็มีมีนะคะมีนะคะใช่ใช่
อืม
มีเรื่อง
เป็นเอ่อเรื่องมือปราบกระทะรั่ว
อ๋อ
อ
ค่ะใช่
ยังมีครับ
า
ใช่ก็ยังยังร่วมงานกับทางช่องอยู่
ยังอยู่
ก็ยังไป
ใช่
เดินสายโปรโมทอะไรปกติ
ใช่ใช่ค่ะ ปกติเลยค่ะ
โอเค
ได้ค่ะขอบคุณ
เต้ยขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
นะคะ
ะ
เต้ย
ปังปังนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ